เหตุผลคือ สิบสาม ตรง d orbital เนี่ยมันเสถียรกว่า ในขณะที่ สิบสอง กับ สิบเจ็ด อ่ะ ไม่เสถียร ถ้าตรงนี้เป็น สิบสอง นี้เป็น สิบเจ็ด ตรง d orbital จะไม่เสถียร เขาเลยต้องยกเว้นเป็น สิบสาม กับ สิบแปด ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า half fill ส่วนตรงนี้เราเรียกว่า full fill นะครับ เป็นเหตุผลการยกเว้น พอจะจำ transition สิบ ตัวได้ถามว่ายากไหม มันก็เหมือนกันหมดทุกตัวเห็นไหมสอง แปด เก้า สอง สอง แปด สิบ สอง สอง แปด สิบเอ็ด สอง เธอก็เพียงเปลี่ยนที่สามแล้วยกเว้นสองตัว พอเธอจำ transition ได้มันก็ทำโจทย์ได้ ถูกไหมครับ นอกจากหมู่หนึ่งและหมู่แปดแล้วยังมี transition สิบ ตัว ซึ่งตรงนี้มันไม่ยากเห็นไหมเนาะ สังเกตแถวเนี้ยเป็น pattern พอจำได้อันนี้เสร็จปั๊บก็จำข้อยกเว้นอีกสองอันจบแล้ว ไม่มีอะไรละนะจำชื่อหน่อย half fill full fill ตรงโครเมียมกับ copper ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวพอมีโจทย์อย่างนี้อีกเธอต้องทำได้นะ ส่วนการจัดเรียงแบบหลักเสร็จแล้วไปแตกเป็น เอส พี ดี เอฟ มันก็ไม่ยากถูกไหมครับ อ่ะไหนลองต่อ ข้อแปดถึงข้อ สิบสี่ครับ ข้อแปดถึงข้อสิบสี่ คิดว่าน่าจะเสร็จภายในเวลาเจ็ดนาที เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบรีฟก่อนไม่งั้นเดี๋ยวงง ข้อแปดครับพูดถึงแบบจำลองอะตอมของใครครับ มีเปลวไฟ ของโบนะ สีของเปลวไฟเป็นเรื่องของโบถูกไหมครับ ไปดูของโบเปิดย้อนดูได้ ข้อเก้าหลอดรังสีบรรจุแก๊สต่างชนิดกันเบนไม่เท่ากันอันนี้ของทอมสันถูกไหมหลอดรังสีถูกไหมครับ ข้อสิบให้ความให้พลังงานให้ความถี่มา แล้วถามว่ามีพลังงานมากกว่าหรือน้อยกว่า ความยาวคลื่นเท่านี้ เธอจะเปรียบเทียบสองอย่างนี้คนละหน่วย เธอจะเปรียบเทียบต้องเปรียบเทียบที่หน่วยเดียวกัน วิธีการเปรียบเทียบเธอ เธออาจจะเปลี่ยนนี้เป็นความยาวคลื่นถูกไหมพอได้ความยาวคลื่นปั๊บมันก็เทียบกันได้ละ ความยาวคลื่นน้อย พลังงานมาก ความยาวคลื่นมากพลังงานน้อย หรือเธอจะเปลี่ยนความยาวคลื่นตรงนี้เป็นความถี่ก็ได้ พอเปลี่ยนเป็นความถี่ได้ปั๊บ ความถี่เทียบกันความถี่มากพลังงานมาก ก็ต้องเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ไปเปลี่ยนสองตัวพลังงานนะ คือบางคนเห็นตรงนี้ปุ๊บถามพลังงาน ก็เปลี่ยนนี้เป็นพลังงาน เปลี่ยนนี้เป็นพลังงานแล้วจับมาเทียบกันทำสองทีเสียเวลาไหมทั้งที่ เราเปลี่ยนนี้เป็นความถี่ มันก็เทียบได้แล้วเพราะความถี่กับพลังงานแปรผันตรงกันนึกออกใช่ไหมครับ อย่าเสียเวลา ถัดมาข้อสิบเอ็ด ให้สเปกตรัมมาสี่สี ให้พลังงานมา แล้วก็อธิบายว่าสเปกตรัมแต่ละสีเนี่ยเกิดจาก การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนจากไหนไปไหน มี K L M N งงไหมครับ แบบจำลองอะตอมของใครเรื่องนี้ ของโบนะวงในสุดอ่ะ มันจะมีหลายๆวงใช่ไหมครับ สมมตินี่เป็นนิวเคลียส วงในสุดเรียกวง K ถัดมาเป็น L ถัดมาเป็น M O P Q R S เวลาเขานับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมเวลานับเป็นตัวเลข แต่ถ้านับเป็นตัวอักษรวงในสุดจะเป็นวง K ถัดมาเป็น L แล้วก็ M O P Q ไปเรื่อยๆนะครับ K ก็แทนหนึ่ง L ก็แทนสองไปเรื่อยๆนะ ได้นะ ก็ทำข้อกอไก่ขอไข่ได้นะครับ ถัดมาข้อสิบสอง ไอการศึกษาของโบครับที่ได้มาสเปกตรัมเนี่ย สเปกตรัมที่เกิดจากการศึกษาของโบเนี่ยครับ พี่ถามว่ามันใช้อะไรในการแยก ก็ให้บอกอุปกรณ์มา ฮะ มีอะไรบ้างลองไปเปิดย้อนดูนะครับ บอกมาอย่างน้อยสองอย่าง จริงๆมีสามอย่าง ข้อสิบสาม เมื่อให้ทำเมื่อทำให้อิเล็กตรอนตัวแรกหลุดออกจากอะตอมแล้ว ตัวถัดไป ตัวถัดไปใช้พลังงานมากขึ้นกว่าเดิมถูกไหม เหมือนกราฟที่เราพอตเมื่อกี้ อลูมิเนียมจำได้ไหมกราฟเป็นอย่างเงี้ย ปึ๊บ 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 แล้วก็กระโดด แต่ไม่ว่าจะยังไงมันก็จะมากขึ้นกว่าเดิมทุกครั้ง เพราะอะไรเขาถามนะครับ ลองไปดูเหตุผลดูนะครับ ในเรื่อง ไอ อี อยู่ในแบบจำลองอะตอมของโบ ถัดมาข้อสิบสี่ ให้เขียนสมการการดึงอิเล็กตรอนตัวที่สามและสี่นะ ตัวที่สามกับตัวที่สี่ แปลว่าก่อนดึงตัวที่สามอลูมิเนียมต้องเป็นกี่บวก อ่า แล้วก่อนดึงตัวที่สี่อลูมิเนียมเป็นกี่บวก อ่า เขียนแยกกันคนละสมการ สมการหนึ่งก็ตัวที่สาม อีกสมการหนึ่งตัวที่สี่ หรือจะเขียนสมการรวมอีกทีหนึ่งก็ได้ อ่ะ ลองดูครับ